บอกว่าเมื่อเป็นวันดีมีฤกษ์มีชัยหลายคนก็แต่งงานกันวันนี้แต่ว่าถ้าเกิดน้ำท่วมจะทำอย่างไรหรือว่าเส้นทางที่จะไปยังบ้านเจ้าสาวถึงแม้น้ำท่วมเจ้าบ่าวทำได้ค่ะแต่จะใช้วิธีการอะไรพ่อแม่ขบวนขันหมากก็ต้องใช้วิธีการเดียวกันนะคะเราจะจบกันด้วยคลิปนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรัก
บอกว่าเมื่อเป็นวันดีมีฤกษ์มีชัยหลายคนก็แต่งงานกันวันนี้แต่ว่าถ้าเกิดน้ำท่วมจะทำอย่างไรหรือว่าเส้นทางที่จะไปยังบ้านเจ้าสาวถึงแม้น้ำท่วมเจ้าบ่าวทำได้ค่ะแต่จะใช้วิธีการอะไรพ่อแม่ขบวนขันหมากก็ต้องใช้วิธีการเดียวกันนะคะเราจะจบกันด้วยคลิปนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรัก